อ่ะโอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับผมกันอีกแล้วนะครับใน JoKer Gamer TV นั่นเองทุยนะไม่มีทีวีนะ มีแค่ JoKer Gamer เลยนะครับโอเค แล้วก็อยู่กับ map อะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่เห็นใน MCPE Master ก็เลยโหลดมานะฮะ ใครอยากโหลดนี่ใต้ลิงก์ description เลยนะฮะ เดี๋ยวทำให้นะครับ ก็ เอ่ม ก่อนนี้จะที่จะไปเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มนะฮะอันนี้ก็เห็นแล้ว โอ้โห โอ้โหบอลลูนสุดยอด อ่ะโอเคฮะช่างมันนะผมมาดูเปิดกล่องเราเองนะฮะ มีชุดเกราะให้กับดาบ แล้วก็ ผมจะไม่ทำให้ตัวหนักนะฮะ เอาไปแค่สักประมาณอีกเอาเนื้อไป อ่ะโอเค แค่นี้พอนะครับ แล้วก็ไปเถอะนะฮะ อะไรนะ ดอน อะไรนะ ไม่รู้ฮะผมไม่รู้ฮะ โถเตาเผากว่าอะไร มันจะมีตัวอะไรมาเซอร์ไพรส์เราไหมเนี่ยฮะ <laughs> นะ มันจะมีแบบ creeper อย่างเงี้ยดักต่างๆนะอย่าพูดนะอย่าพูดนะ เดี๋ยวมันจะเป็นจริง โอ้โหอะไรเนี่ย temple อ๋อไม่ใช่ เป็นพวกรูปปั้นหน้าคนใช่ไหม โอ้โห ไอพวกที่ท่องเที่ยวนี่ก็มีเนาะต่างจังหวัดนะฮะ โอเคไป เรื่อยๆฮะ ไม่ต้องวิ่งฮะเดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวหลอดอาหารลดเร็วนะฮะ เอ้ยอันหนึ่งเปิดมอนอยู่ไหมเปิดอยู่โอเค อ่ะเดินไปเรื่อยๆฮะ <coughs> เดินเดินไปเถอะนะฮะโอ้โหนี่ทะเลทุย บ่อน้ำนะฮะ โอ้โหถ้ำนี่น่าลงมาก เจอแล้วไอ้นี่ สะพาน เขาให้เราขึ้นสะพานแล้วไปดูสำรวจทางก่อน โอเค น่าจะให้ขึ้นแหละ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ปึ๊บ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 เฮ้ยปึ๊บดีๆเอาเลย torch แปลว่าตอนกลางคืนแถวนี้มืด นะเขามี torch ให้ ทุยปักไว้เฉยๆฮะเราไม่ได้เขาไม่ได้ให้เราอะ รีบขึ้นเถอะครับรีบขึ้นเถอะครับ รีบขึ้นเถอะครับโอ้โหอยากวิ่งมากเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวหลอดอาหารลดอะโอเคเดินเถอะ นะ อือหือ จะไกลไปไหนเนี่ย วิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว ที่ผมเข้า MCPE Master มาด้วยก็คือกันของหายนะฮะแต่ว่าไม่กันตายนะฮะตายทีนี้เกิดไกลฮะเออนั่นแหละนะฮะ อุ้ยไกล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 ตกใจ ตกใจไก่เนี่ยนะอุ้ยบ้าไปแล้ว นะ นั่นมันปราสาท มีป้ายอะไรเขียนด้วยโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการครับแต่เดินไกลมาก Creeper ทุย YouTube Channel ฮิตคราฟเหรอฮิตคราฟ อ่ะไปกดติดตามเขาได้นะผมไม่ให้เครดิตครับผม ถึงจะเจอก็ไม่ให้นะแหม กูหรอก ตัวนี้เป็น คือเกือบกระโดดลงไปแล้วไง เฮ้ย เฮ้ย กูขอเทแล้วกัน <laughs> นะ กูให้เลยนั่นแหละ โอเค มาตรงนี้มีไหมโอ้โหมีลาวาเฮ้อ ถ้ามี ถ้าตกไปที่เฮเนี่ย เราสำรวจตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ มันเป็นแบบแมปกระโหลกกระโหลกนะครับก็มาสำรวจได้นะฮะเป็นแบบ วัดอลังการงานสร้างครับผม มาเล่นได้นะฮะ เล่นกับเพื่อนดักรอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไต่ขึ้นได้นะนะ ก็ไต่ขึ้นไปรอเพื่อนแล้วก็ เอาธนูเนี่ยสอยเพื่อนเลยนะ เฮ้ยโอ้โหนึกว่าขึ้นได้อะไรวะ อีกนิดเดียวฮะขึ้นได้ตรงเนี้ยนะ งั้นผมขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนได้ไหม ได้ไหม โอ้โหไม่ขึ้นแล้วกู แม่งจะมืดแล้วอะจะมืดแล้วอะเอ้ยมันจะมืดแล้วอะ อ่ะรีบเข้าไปสำรวจข้างในฮะ กินอาหารก่อนนะผมกินไก่ไก่ KFC ฮะเขาบอกว่ากินไก่ในน้ำแล้วมันจะอร่อยโอ้โหกับดักแบบนี้หลอกผมไม่ได้หรอกครับ บอกเลยฮะ กูว่าละสัตว์ นี่มันมีทางไปต่อนะข้างล่าง อ้อโหนึกว่าทางหลอก นึกว่าทางหลอก นี่คนทำแมปเอ้ยกับน้ำดีๆเลยไอ้สัตว์ คนจะทำได้ กูเกรงใจเลยกูนี่เกรงใจเลยกูดูเฟซก่อน กูนี่เกรงใจเลยสัตว์ ก็ตกใจนะกูก็ตกใจนะสัตว์ กูก็ตกใจเป็นไอ้เหี้ย ใจเย็นๆดิฮะใจเย็นๆดิน้ำยังไม่สม่ำเสมออยู่ อ๋อแหลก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  มันเยอะเหรอมันเยอะเหรอ คือเปิดประตูไปนี่ชิบหายไปวอดแน่นอน แม่งเลย กูนี่ทนไม่ไหว อ้าวไอ้เสิร์ชกดผิด เงินเกิดเคี้ยวใหม่แก <laughs> เคี้ยวใหม่แก ง่ายๆ ไอ้เครื่องนี่จัดไรมากเลยตรงเนี้ย มันไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกูไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวตาย งั้นเรา save ก่อนโอเค ไม่รู้สึกว่ามีกล่องแล้วก็กับดัก มีกล่องแล้วก็กับดัก หรือเปล่าอ่ะโอ้โหไม่กับดักว่ะ จะเอาไอ้ เชี่ย โอ้โหสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ ไอสัตว์ไอ้เหี้ยโอ้ย เจ็บจริงอะไรจริงอะ โอ้โหแล้วไม่มีน้ำเลย อ้อฮะใช่เลยมึง เอ้ย โอ้โหแล้วแดกตอนที่หมดแล้วนะอ้าวแล้วก็แดกเลยเฮีย เฮ้ย โอ้ โอ้มือไอ้เหี้ย กูจะไปยังไงกูไม่เก่งไหม ไอ้สัส ไอ้สัส ไอ้สัสไอ้สัสเอ้ยพ่องเลยเย้ โกงแม่งเลย <laughs> โอเค โกงแม่งเลยนะ โอเค ฟ้าผ่าเออปิดทำไมปิดทำไมเปิดทำไมเออ เฮ้ย ไอสัตว์ กลางคืนนอน ตึ๊ง ตรงนั้นก็ว่าอยู่ทำไม เฮ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยเกือบ ขออภัยนะครับที่โกงก็อย่าทำแบบผมละกันนะฮะ นะแต่ผมมันจำเป็นนะผม <laughs> แต่สำหรับกูมันจำเป็นไงมึงเข้าใจไหม อ้าวชิบหาย แต่สำหรับผมมันจำเป็นครับผมมันต้องมีกันบ้างเลยครับ นะ เฮ้ย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหรอ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหรอ อือหือไอ้สัตว์ทางหลอกควาย ไอ้เจ้าเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ กูอ่ะเอ้า กูนึกว่าเอาอะไรมา จะหยิบถังน้ำแม่งเอาอะไรมาเนี่ย อ่ะอ่ะฮะ อะไรของมึงเนี่ย เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปี๊บมันไม่ทำอะไรเลย ปึ๊บปุ๊บอย่างนี้เหรอ ช่วยเถอะ เขาไม่ทำอะไรอ่ะ อ้าวขึ้นไปตรงนั้นน่ะเหรอ โอ้โหง่ายนิดเดียวบอกเลยทุยเถอะ แม่ง อยากชิบหาย เลยปะไปดูเลยปะ ไป อู้เชี่ย เกือบแล้ว กูใจเย็นนะแถวเนี้ยกลัวเจ็บไหม เออแบตหมดแบตหมด อ่ะโอเคถือว่าเป็นเรื่องแค่ตัวอย่างก็พอนะครับก็ใครที่สนใจนะอย่าลืมโหลดแมปใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็โอเคนะฮะก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่กับ Ghost Rider ภาค 2ทุยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรแน่รอชักว่าวกันดอได้เลยเชี่ยไม่ใช่ฮะไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนแบนไอ้สัตว์นะฮะโอเคฮะเล่นได้ดีฮะแล้วก็รอคลิปหน้าได้เลยว่าจะเป็นอะไรนะฮะในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ